สวัสดีครับ พบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับผมใครหารถครอบครัวหรือว่าครอบครัวกำลังขยับขยายนะหรือหารถให้คุณพ่อคุณแม่นั่ง หรือขับเองไปส่งลูกๆนะให้ลูกๆนั่งสบายมีพื้นที่โดยสารเหลือๆนะครับผมผมขอแนะนำคันนี้เลยนะครับผมรถที่ผมนำมารีวิววันนี้นะครับผมจะเป็น Toyota Vellfire สองจุดห้า ZG Edition เป็นเบนซินล้วนนะ แล้วก็คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบห้า จดทะเบียนปี สองพันสิบหก เลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะ สภาพผมบอกงี้เลยแล้วกันน็อตไม่ขยับสักตัวสวยสุดๆ ใครหาอยู่ผมบอกเลยต้องรีบคว้าเอาไว้นะครับผม เดี๋ยวผมพามาชมรอบๆดีกว่าว่าสวยจริงๆเป็นอย่างไรและคันนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างตามผมมาเลยครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม มาเริ่มกันที่หน้าตัวรถนะครับผมก็ Vellfire เนาะเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วเนาะนี่นะครับผมโลโก้ของเขานะแล้วก็การตกแต่งของเขาที่ใช้คำว่าออกแบบมาได้ดูดี แล้วยิ่งรถเป็นสีดำใช้คำว่าอย่างนี้นะรถสีดำเนี่ยใช้ได้ทุกแบบทุกโอกาสไม่ว่าจะงานแต่งรถผู้บริหารนะเดินทางอะไรเงี้ยสีดำเป็นรถที่ใช้ออกงานได้หมดเลยนะดูดีมีระดับนะครับผมแล้วก็ไฟหน้าคันนี้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมด้านล่างมีไฟตัดหมอก แล้วก็กันชนด้านหน้ามีเซ็นเซอร์มาพร้อมนะมาดูเครื่องยนต์กัน คันนี้เป็นเบนซินล้วนเนาะเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพันห้าร้อย ซีซี ให้กำลังสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า สภาพห้องเครื่องเห็นไหมแห้งๆเดิมๆนะ เดิมจริงๆนะครับผมอ่าแล้วก็ที่ผมบอกว่ารถเดิมมาดูหลักฐานอยู่นี่ น็อตฝากระโปรงนะครับผม ผมเปิดให้ดูไม่เคยถูกแกะคันไขนะเดิมจริงๆอ่ะไล่ไป เลเบลอยู่ครบเนี่ยทุกอย่างนะครับเม็ดอาร์คหรือว่าน็อตเนี่ยเดิมจัดนะครับผมเดิมมากๆปั๊มโตโยต้าคมๆไม่เคยแกะแผงข้างนะครับผมข้างล่างไม่เคยแกะคานหน้าไม่เคยแกะสักจุดนะ แล้วก็ผมสตาร์ทรถให้ดูเนี่ยก็เพราะว่าผมอยากให้เห็นว่าเครื่องยนต์ทำงานปกติสมบูรณ์ดีนะครับเห็นไหมเดิมทุกจุด ถัดมาดูกันที่ล้อนะครับล้อคันนี้จะเป็น แม็ก ทูโทน นะเดิมจากโรงงานนะขอบสิบเจ็ดซีรีส์ยางจะเป็น สองสองห้าหกศูนย์ อาร์ หนึ่งเจ็ด เนาะยางเนี่ยดอกยางแบบผมใช้คำว่าลึกๆอยู่เลยนะครับผมยางเป็นยางกลางปีเฮ้ยไม่กลางนะครับสัปดาห์ที่สี่สิบเก้าของปีสองพันยี่สิบนะครับผม สภาพก็เลยยังสวยงามมากๆซื้อไปใช้ต่อยาวๆนะครับผมถัดมานะครับกระจกมองข้างนะครับจะเป็นดำเป็น no black สีเดียวกับตัวรถนั่นแหละครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับผม แล้วก็ตรงนี้กระจกตรงนี้นะผมบอกงี้ feeling เวลานั่งในรถนะการที่มีกระจกตรงนี้มันดีมากมันทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบ มันขับแล้วแบบโปร่งอ่ะบรรยากาศดีอ่ะอันเนี้ยผมชอบกระจกตรงนี้มากนะครับถัดมามาดูกันนี่ด้ามจับประตูนะครับผมอันนี้ด้านหน้ากับด้านหลังนะด้านหน้าจะเป็น Smart Keyless Entry ด้วยสามารถล็อกและปลดล็อกที่ด้ามจับได้เลยส่วนด้านหลังเนี่ยจะใช้วิธีดึงหรือกดก็ได้นะผมลองดึงให้ดูประตูก็จะเป็นไฟฟ้านะครับผม ซึ่งเช่นเดียวกันใช้วิธีกดก็ได้นะครับผม ทั้งเปิดและปิดนะครับผมอาถัดมามาดูสภาพเลยดีกว่า มาดูแผงข้างกัน โอ้สวยงาม แผงข้างสภาพสวยงามสมบูรณ์มากๆนะดูดีมีระดับมี layer นะครับการเล่นสีการตกแต่งของเขา perfect จริงๆกระจกทั้งสี่บานเป็น auto หมดเลยนะครับผมกระจกมองข้างปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับผมแล้วก็นี่ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะเนี่ยฝั่งคนขับเห็นไหมครับ memory ได้สามตำแหน่งเลยนะครับผลัดกันขับเนี่ยสบายนะ memory ของตัวเองไว้ คุณคุณพ่อใช้เบอร์หนึ่งคุณแม่ใช้เบอร์สองนะอะไรอย่างนี้นะครับผมผลัดกันขับคนขับรถใช้เบอร์สามได้หมดเลยอ่ะดูสภาพพวงมาลัยนะครับ สวยงามสมบูรณ์ไม่มีตำหนิเลยเห็นไหม แล้วก็มี Cruise Control มาให้ด้วยนะหลังพวงมาลัยดูสภาพเบาะ เบาะคันนี้สภาพอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์จริงๆนะครับ ไม่มีตำหนิใดๆนะเบาะปรับไฟฟ้าด้วยเนี่ยรอยขึ้นลงรถก็ยังไม่มีให้เห็นเลยนะครับผม ดีจริงๆนะดูโครงสร้างนะครับ เห็นไหมครับเม็ดอาร์คสวยๆคมๆกลมๆชัดๆคันนี้โครงสร้างสวยมากๆจริงๆนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวแง้มนะเห็นปะ แอร์แบ็กไม่เคยระเบิดนะอยู่ครบนะครับผม โอเคมามาดูนี่ เปิดเลย ผม test ให้ดูทุกคันอยู่แล้วที่เป็นรถตู้เพราะว่ารถพวกนี้จะถูกนำไปใช้ในครอบครัวที่แน่ๆคือผู้โดยสารหลักอ่ะผมพูดตรงๆนะเป็นผู้สูงอายุหนึ่งสองคือใครคือเด็กน้อยเด็กเล็กนั่นเองนะครับผมความปลอดภัยต้องมีมาให้นะเพื่อความสบายใจของคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวผม test ให้ดูเมื่อประตูปิดนะครับผมไม่ต้องกังวลใจนะครับเนี่ยผมปิดให้ดูนะ ในสมมุติเด็กขึ้นรถนะครับผมโดนโป๊ะเห็นไหมไม่ได้ชนแรงเลยประตูจะหยุดให้เองเป็นระบบ safety เห็นไหมครับ นี่นะครับคือความปลอดภัยที่เจ้า Vellfire มอบมาให้กับเรานะคุณสบายใจได้เลยลูกคุณจะไม่เจ็บตัวแน่นอนนะครับผมอ่ะถัดมามาดูสภาพเลยนะครับผม เบาะด้านในผมขออนุญาตดูเลยนะครับนี่นะครับสวยงามสมบูรณ์ทุกจุดนะ อ่ะขออนุญาตนะครับแง้มเบาะแถวสามให้ดูด้วยสวยงามสมบูรณ์จริงๆนะครับผมอ่าและพลาดไม่ได้นะครับผมก็ต้องดูที่โครงสร้างแน่ๆนะครับผม ดูตั้งแต่ล่างเลยนะไกลหน่อยนะแต่ต้องดูนี่เห็นไหมครับ เดิมๆสวยงามทุกจุดลึกๆคมๆอย่างนี้โรงงานแน่นอนนะครับผม โอเคไหมอ่ะเข้ามาดูในนี้ได้ไหมเนี่ย เห็นปะเม็ดอาร์คข้างในนี้คมๆชัดๆเนาะเดิมๆนะครับผมเห็นป่ะไล่ไปสวยนะครับผมเนี่ยดูน็อตไม่เคยแกะนะเห็นไหมประตูฝั่งนี้น็อตก็ไม่เคยแกะนะครับผม ผมบอกแล้วว่าเดิมจริงๆทางด้านท้ายนะครับผมของเจ้า Vellfire ผมบอกงี้นะ มันดูดีมีระดับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปรถสีดำใช้ได้ทุกโอกาส ใช้ได้ทุกวัน ก็คือมันเป็นรถที่แบบเป็นสีที่ดูดีอ่ะเหมาะกับทุกโอกาสในการใช้งานนะครับผมรถสีดำนะครับผมแล้วก็ดูนะครับการตกแต่งของเขานะครับผมสภาพโดยรวมนะ ดูดีจริงๆเห็นแล้วชอบนะครับผมไม่เวอร์เกินไปและไม่น้อยจนเกินไปนะไฟเบรกตรงที่สามบริเวณสปอยเลอร์หลังมีมาให้ไฟท้ายขนาดใหญ่นะครับผมอ่าแล้วก็ใต้นี้มีกล้องมองหลังมาพร้อม กันชนด้านท้ายด้านล่างเห็นไหมครับมีเซ็นเซอร์มาพร้อมนะแล้วก็ฝาท้ายนะครับผมขออนุญาตเปิดฝาท้ายนะครับ อ่า มาดูสภาพภายในเวลาดูสภาพรถผมบอกว่าอะไร เปิดพรมดูเลยมาดูกันว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลรถมายังไงนะ เนี่ย สวยใสกิ้งเลยนะครับผมใสจริงๆนี่ ความเขาเรียกนะเขาเรียกว่า daily use ของจริงนะครับผมมีการ modify เชือกฟาง <laughs> นะครับผม แต่ว่ามันทำไมมันใช้ง่ายไงมันเปิดง่ายเห็นไหมครับเนี่ยเจ้าของเดิมนะครับเน้นใช้งานจริงๆนะครับอันนี้คือไม่สวยงามไม่ว่ากันแต่เป็นการใช้ได้จริงนะครับผมแล้วก็ใต้นี้มีล้ออะไหล่นะครับ ด้านนี้ผมเปิดดู อยู่ครบอ่ะเปิดดูเห็นไหมยางอะไหล่อยู่ครบนะ เป็นล้อแม็กด้วยนะไม่ใช่ล้อกระทะนะครับแล้วก็เบาะแถวสามนะครับผมของ Vellfire อ่ะพูดตรงก็โตโยต้าเอกลักษณ์การพับเบาะเป็นอย่างนี้และถามว่าพับยากไหมไม่ยากเดี๋ยวผมอันนี้ให้ดูขออนุญาตเปิดผมนะ เวลาที่เราจะพับเบาะคุณจะสังเกตเห็นลูกศรนี้นะครับหมายความว่าไง เนี่ยเขามีป้ายอยู่เบอร์หนึ่งเห็นไหม คุณต้องเลื่อนกดเบอร์หนึ่งเห็นไหมเบอร์หนึ่งปุ๊บเลื่อน เลื่อนให้ลูกศรมันมาตรงกันเห็นไหมครับ และเมื่อตรงกันปุ๊บเบอร์สองตรงนี้นะครับคุณดันได้เลยนี่เห็นไหม พับเบาะง่ายแค่นี้เองแล้วก็เก็บขึ้นไปได้เลยนี่เรียบร้อยการพับเบาะเสร็จสิ้นแค่นี้แล้วก็ดู ใครปั่นจักรยานหรือเปล่า ไปปั่นได้ทั้งครอบครัวเลยนะเพราะว่าทำไมครับท้ายรถของ Vellfire จักรยานขึ้นคุณพ่อคันหนึ่งคุณแม่ทางด้านซ้ายคุณลูกจอดตรงกลางไปได้ทั้งครอบครัวนะทำกิจกรรมได้ขนของได้ก็คือการใช้งานเขาครบจริงๆแอร์นะครับผม แอร์อยู่ด้านข้างนะแถวสองแถวสามมีหมดนะครับผมอ่ะดูโครงสร้างเลยดีกว่า ไม่เคยแกะเห็นไหมน็อตฝาท้ายผมบอกแล้วคันนี้น็อตไม่ขยับจริงๆนะครับผมสวยจริงอ่ะดูชายล่างเลยดีกว่า เนี่ยเดิมจัดเลย เห็นไหม โครงสร้างสวยๆนะคันนี้ชัดเจนนะทางด้านท้ายไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ ตามมาต่อเลยตามมาต่อเลยเช่นเดียวกันประตูฝั่งซ้าย ก็เป็นไฟฟ้า อ่ะแล้วความปลอดภัยล่ะฝั่งนู้นให้มาฝั่งนี้มีไหมเทสให้ดูอีกรอบ คุณลูกวิ่งขึ้นรถนะครับผม โจ๊ะอ๊บเรียบร้อยเห็นไหมไม่แบบไม่ได้ชนแรงอะไรชนเบามากๆแล้วเขาก็ safety กลับไปนะครับผม เห็นไหมเนี่ยแหละคือความปลอดภัยที่โตโยต้าให้คุณมานะครับสบายใจได้เนาะอ่ะถัดมามาดูเบาะฝั่งนี้กันบ้าง เบาะสวยงามเห็นไหมครับ นี่แหละครับ ดีจริง ๆ นะครับผม เจ้าของเดิมดูแลมาดีจริง ๆ นะ โอเคโครงสร้างกันต่อเลย ดูไกลหน่อยนะ ผมบอกแล้วดูไกลหน่อยเพราะมันเป็นรถตู้เนาะ เอาตั้งแต่โหข้างล่างขึ้นมานี่สวยเห็นไหมครับ คมทุกจุดนะครับผม เนี่ยนะครับ perfect จริง ๆ นะครับผม อ่า ดูข้างในเห็นปะเม็ดอาร์คสวยๆนะ แล้วก็นี่น็อตไม่เคยแกะน็อตประตูด้านข้างฝั่งนี้ก็ไม่เคยแกะนะ คันนี้เดิมทั้งคันนะครับผม สวยจริง ๆ เห็นไหม บอกแล้วไม่โกหกกัน ลูกค้าที่ดูคลิปผมเป็นประจำน่าจะรู้กันนะครับผม ขนาดมีรอยขนแมวผมยังบอกเลยนะครับผม ใช่ไหมเรื่องเล็กๆยังบอกเลยเรื่องใหญ่ๆไม่ต้องกลัว มีอะไรต้องบอกกันหมด แผงข้างฝั่งนี้สวยงามสมบูรณ์ทุกจุดเห็นไหมครับ ดีนะอ่ะดูเบาะ เบาะอยู่ในสภาพที่สวยงามมากตำหนิที่มักจะเกิดขึ้นกับรถทุกคันก็ยังไม่มีเลยตรงเนี้ย เห็นไหมตรงนี้ยังไม่มีเลยเห็นไหมครับ สวยงามจริงๆอ่ะดูคอนโซล คอนโซลสวยงามมากคอนโซลเป็น touch เป็น soft touch นะเห็นปะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มีการตกแต่งลายไม้มีคาดเงินนะโห perfect นะครับผม ถัดมาที่โครงสร้างนะครับ ดูไกลหน่อยนะรถตู้นะ มันใหญ่แล้วก็ยาวนะครับ นี่นะครับเม็ดอาร์คกลมๆ สวยๆ คมๆ ชัดๆ ไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะ อ่าสวยจริงๆ สวยทุกจุดเลยอ่ะดูนี่แอร์แบ็ก ไม่เคยระเบิด นะอยู่ครบๆนะครับ เยี่ยม เดี๋ยวผมจะพาไปดูฟังก์ชันภายในตัวรถนะครับ ว่าเจ้า Vellfire เนี่ยมีฟังก์ชันอะไรและ นั่งสบายขนาดไหน ตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในตัวรถของเจ้า Vellfire นะ ลักษณะการนั่งขับอะไรเงี้ยคือแบบมันนั่งสะดวกสบายมากๆ มันกว้างขวางอยู่แล้วนะ คนขับแล้วอย่างที่ผมบอกกระจกฝั่งนี้เห็นไหมพอมันมีอ่ะมันทำให้ เขาเรียกวิสัยทัศน์เวลาขับขี่อ่ะรู้สึกโปร่งโล่งสบายนะครับผมความปลอดภัยนะแอร์แบ็กรอบคันนะครับ Vellfire ไม่ต้องกังวลไป แล้วดูสภาพคันนี้ผมบอกไปแล้วสภาพสวยงามมากๆ มีการเล่น layer การไล่สีของเขามันสวยงามจริงๆ หน้าจอแบบ touch screen นะครับผม นี่นะต่อบลูทูธได้อะไรได้หมดเลยนะ จอกล้องถอยหลังมีมาให้หมดแอร์นะครับผมดูเลย มีระบบ nanoe นะ nanoe คืออะไร nanoe ก็คือระบบฟอกอากาศที่จะอยู่ในเครื่องฟอกอากาศแบบแอร์บ้านนะครับ ใหญ่ๆนะครับผมสามารถเปิดปิดได้แล้วก็แอร์เนี่ยเป็นแยกด้วยนะ ก็คือแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาเลยใครหนาวใครร้อนแยกออกจากกันนะครับผมอาถัดมานะครับตรงนี้มีช่องเก็บของเกียร์ออโต้นะครับผมเบรกมือไฟฟ้ามีเบรกโฮให้มาด้วย ผมบอกแล้วเวลาติดไฟแดงเนี่ยฟังก์ชันนี้ดีมากๆนะทำให้เราแบบสะดวกสบายไม่ต้องไปคอยแบบ ไฟแดงเหยียบเบรกค้างไว้หรือไปคอยเปลี่ยนเกียร์อะไรอย่างงี้นะ แค่เหยียบเบรกเข้าไปให้มันโฮนะครับโหใช้ดี eco mode มีมาให้ตรงกลางมีที่วางของลึกเลย ช่องวางแก้วตรงกลางก็ยังมีมาให้อีกนะครับพวงมาลัยสวยงาม ไม่มีตำหนิใดๆ ไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าร้อยสามกิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม เป็นระบบ Push Start กระจกตัดแสงออโต้นะครับ มีมาให้พร้อมนะ อืม โอ้หลังคามันช่างแบบสวยงามนะแสงมันช่างตกลงมาดีนะครับถ้าร้อนก็ปิดไป เอามือวัดเลยว่าข้างในถ้าตรงนี้ร้อนนะแปลว่ามันป้องกันได้ไม่ดีใช่ไหมแต่อันเนี้ยไม่ร้อนแปลว่ามันป้องกันความร้อนได้ดีมากๆนะครับผมแล้วก็ตรงกลางด้านบนนะครับเนี่ยนะดูนะครับปุ่มฝาท้ายอันนี้ประตูสไลด์ฝั่งซ้ายประตูสไลด์ฝั่งขวาสลูปด้านหลังเห็นไหม เนี่ยครบเลยมันอยู่ตรงนี้หมดเลยนะเนี่ยการควบคุมของเขานะครับทีนี้ก็อยู่ใน part ที่หลายๆคนเฝ้ารอและอยากเห็นว่าการโดยสารแถวหลังเนี่ยนั่งสบายแค่ไหนผู้โดยสารจะนั่งสบายหรือเปล่าตามผมมาเลยครับ โอ้มันสบายจริงๆนะครับแถวหลังแล้วก็ ผมชอบทรงเบาะที่มันไม่ได้เป็นเบาะมิกกี้ผมเคยพูดไปแล้วกับ Vellfire คันอื่นที่ผมรีวิวไป ทำไมผมถึงชอบนี่ไม่รู้สึกมันไม่มีอะไรมาบีบตัวผมอะเห็นไหม ผมแล้วผมเนื่องจากผมเป็นคนตัวใหญ่ด้วยมันก็ยิ่งแบบทำให้ผมแบบ เฮ้ยนั่งสบายนะแล้วก็เวลาเบาะมิกกี้ผมไม่แน่ใจนะครับเหมือนการล็อก ISOFIX เวลาใครใช้คาร์ซีทลูกน้อยอะเบาะแบบนี้อาจจะเหมาะกว่าด้วยซ้ำนะครับผมแล้วก็คันนี้ผมบอกอย่างนี้นะไม่ใช่เป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมแต่เห็นอะไรปะ ปรับได้รวดเร็วมากนะทันใจสำหรับคนแบบ สไตล์ผมแล้วกันผมชอบการปรับอะไรที่รวดเร็วและทันใจนะก็ถือว่าไม่ได้เป็นข้อด้อยหรือข้อดีระหว่างกันอันนี้เป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคลนะครับผมอ่าแล้วฟังก์ชันด้านหลังนะก็เต็มแน่นอน Entertainment ดูเปิดเลย โอ้ยหน้าจอพลาสติกยังไม่แกะเลยด้วยซ้ำนะครับจอ สิบห้าจุดหก นิ้วก็เหมือนมีโน้ตบุ๊กเครื่องใหญ่วางอยู่นะครับให้เราได้ดูหนังให้ Entertainment เนาะเพราะว่าผู้โดยสารหลักๆข้างหลังก็น่าจะเป็นเทวดาตัวน้อยของเรานะครับที่จะนั่งดูการ์ตูนนั่งดูอะไรให้เขาได้แบบเขาเรียกดู entertainment ไปได้ตลอดเส้นทางนะครับผมแล้วก็นี่ ระบบแอร์นะครับผม เป็นแอร์ออโต้ปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะครับผมมีระบบเปิดปิดซันรูฟเนาะ นี่โอเค โอ้ยเห็นไหม แต่ว่าบางคนแบบไม่ชอบแบบเปิดซะทีเดียวอยากได้แค่ความโล่งโปร่งสบาย ก็เอาแค่นี้กำลังดีนะครับผมเห็นไหมแต่ถ้าร้อนมากอยากมืดๆส่วนตัวไปเลย ปิดเลยนะครับและเมื่อผมปิดผมอยากจะให้ดูอันนี้ คันนี้มี ambient light นะครับผมเปลี่ยนสีได้ เนี่ยปิดให้มืดเพราะอยากเล่นให้ดูของเล่นของเล่นถ้าเป็นโฉมก่อนหน้านี้ก็จะเปิดปิดเป็นสีส้มอย่างเดียวใช่ไหมแต่อันนี้สามารถเลือกสีเลือกเฉดได้เลยเนาะ เยี่ยมนะครับผมอ่าสภาพเบาะด้านหลังสวยงามมากมันนั่งแบบโล่งผมนั่งชิลแบบนี้ได้เลยอ่ะ ใช้คำว่าหาอยู่นะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวผมไปทดลอง feeling การขับให้ดูเนาะแล้วก็ไปดูกันว่าคันนี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์หรือเปล่าตามผมมาเลยครับ มาครับทดลองขับนะสมมุติผมต้องขับรถไปส่งแบบคุณลูกหรือว่า คุณพ่อคุณแม่ที่สูงอายุนะครับผมง่ายๆนะผมอยากให้ลองแผนสมมตินะผมจะเปิดประตูฝั่งขวานะครับผมผมกดปุ่มด้านนี้เลย นี่ประตูฝั่งขวาผมเปิดนะครับผม ลูกชายลูกสาวคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุลงไปอ่ะเมื่อเสร็จแล้วผมก็สามารถกดปิด เห็นไหมครับประตูปิดให้เอง สะดวกสบายสุดๆนะครับผม โอเคนะต่อมาก็ไปเริ่มขับกันเลยเกียร์ออโต้ขับง่าย มีความในใจอย่างหนึ่งอยากจะบอกแบบ Toyota นะครับ ก็ จริงๆ ถ้า Fortuner เขาแบบ modify พวงมาลัยให้แบบ เป็นเหมือน Vellfire ก็คงจะดีนะ มันขับง่ายมากขับสบายแบบ ทะมัดทะแมงกระฉับกระเฉงนะครับผม มั่นคงสุดๆเลยนะครับผม เพราะ Fortuner พวงมาลัยยังหนักอยู่เลยอ่ะ อันนี้ขับง่ายมากพวงมาลัยขนาดกำลังดี การนั่งเนี่ยแบบทัศนวิสัยแบบ โอ้โห perfect มากๆนะครับผม วงเลี้ยวขับง่ายอ่ะลงหลุมเนี่ยผมว่าชอบเอารถไปลงหลุม นุ่มมาก นุ่มนวลมาก นุ่มนวลมากๆนะครับ ไม่มีเสียงนะครับผม คันนี้ใช้คำว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้ทุกอย่างเลยนะครับผม เนี่ยโล่งโหดูดิแบบขยับตัวอะไรง่ายอ่ะโอ้แบบเป็นรถที่มีขนาดที่แบบ โอ้สบายจริงๆนะครับผม โอเคนะ เดี๋ยวผมจะลงไปบอกโปรโมชั่นดีๆให้คุณลูกค้าฟังนะครับผม ตามผมมาเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สวยงามจริงๆนะน็อตไม่ขยับเลยสักตัว แล้วที่สำคัญนะ ลูกค้าเดิมนะครับผมดูแลมาดีมากๆเลยนะครับผมลูกค้าวิสารออโต้คาร์ของผมนะสำหรับใครที่อยากจัดไฟแนนซ์นะครับผมปรึกษาเราได้อยากผ่อนเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่ส่งกี่งวดส่งกี่ปี จะ turn รถอะไรโทรเข้ามาปรึกษาได้ฟรีเลยนะครับผมและวิสารออโต้คาร์ของเราก็ยังมีการบริการหลังการขายให้ สอง ปีหรือ เจ็ดหมื่น กิโล พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครจัดไฟแนนซ์โปรโมชั่นดีๆ ผมมีให้แน่นอนนะครับผมขับฟรี เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หนึ่ง ปี หรือจะรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับผม สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญาก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม.